อันนี้ วิหาร เทพวิทยาคมชั้นที่2นะคะนี่ลงมาชั้นที่2ตรงนี้จะวิธี
ทำบุญ
ทำบุญ
ครั้งละ30 บาท
ต้องใช้บัตร smart card เอาโชว์หน่อย ใช้บัตร smart card แล้วก็แตะลงไป
แปะ แล้วก็จะยื่นนี้ออกมา
แล้วจะมีใบนี้ออกมา
รับ อันนี้กลับบ้านได้
ไว้เป็นที่ระลึกกลับบ้าน ไว้เป็นที่ระลึก ครั้งหนึ่งก็30 บาทค่ะ แล้วแต่ว่าจะทำบุญแบบไหนตรงนี้คือ
นี้ทำยังไง
เครื่องกันไฟด้วยสติระลึก รู้ นี่จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านข้างจะเป็นแบบนี้ นี่
มีสามช่อง
อันนี้ชั้นข้างล่าง
มีชั้นบาดาลด้วย
เดี๋ยวมีชั้นบาดาลข้างล่างอันนี้ชั้นล่างสุด อันนี้ชั้นล่าง
เซรามิกสะท้อนสวยนะสะท้อนเงา เซรามิก
อ๋อ
สะท้อนเงา
อันนี้สะท้อน
แล้วก็มี
จากเงา บนเพดานอ่ะ
บนเพดานก็ดูก็ถ่ายบนเพดานเงาเพดาน
แล้วก็ลงมา แล้วมาจ่ายข้างล่าง นี่ไงเพดานตรงเนี้ย
เอื้อมลงไปหน่อย นี่บนเพดาน
เดี๋ยวค่อยถ่ายข้างล่างก็ได้
นี่ไง เงาสะท้อนนี่
เห็นแล้วเห็นเงาสะท้อนแล้ว
โน่นโน่นโน่น อันนี้ไปยัง
อันนี้ยัง นี่ตรงนี้ นี่
แปะ
แปะ
แป๊บ
แป๊บ
อธิษฐาน
อธิษฐานก่อน
แล้วก็รับบัตร
แล้วก็รับบัตรอันนี้เป็นที่ระลึก แล้วแต่จะซื้อบัตร smart card ได้ที่ด้านนอกนะ ก่อนที่จะเข้ามา นี่ ลาภสักการะสมความปรารถนา อันนี้บริเวณชั้น 2ของวิหาร อันนี้ตรงนี้ถ้าเงินทำบุญหมดก็สามารถ เติมได้ตามจุดนี้นะ เติมได้ตามจุดนี้
น้องไหนละเมืองบาดาลที่ล่าง
นี่ค่ะ นี่เป็นล่างสุด อันนี้จะเป็นพระพุทธประวัติ
ชั้นหนึ่งเดี๋ยวลงไปชั้นบาดาลกัน ไป
อันนี้เป็นชั้นหนึ่ง
ไปชั้นบาดาล
โอเคเจอกันที่ชั้นบาดาล รูปปลาตะเพียน
มายังมาแล้วเนี่ย
ที่เขาว่า
นี่ตรงนี้ยังไม่ไป
ทำแล้วมั้ง อันนี้รูปปลาตะเพียน
สงสัยหมดแล้ว
ความเพียรพยายามหมดยัง
น่าจะหมดแล้ว
4 ครั้งนะ
เหลือ4 ใบแล้ว
หมดแล้วล่ะ ความเพียร โอเคเอาหันมาเดี๋ยวเจอที่ชั้นบาดาล
ไปเดี๋ยวไปลงชั้นบาดาลกัน
โอเค